มันจะทำงานประมาณ 51 นาทีนะคะ 51 นาทีให้มันหมุนรอบจนกระทั่งครบกำหนด แล้วมันก็จะเป็นเพลงดังขึ้น นั่นหมายความว่าเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า the program is successfully done อย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำโปรแกรมต่อไปก็คือ release นะคะสองตัวนี้นะคะ ขออนุญาตหยุดก่อน
อ่ะอย่างสมมุติว่าจู่ๆเราทำอยู่แล้วแบตหมดปุ๊บ
แบตหมดก็ต้องชาร์จ
ก็เราต้องเริ่มใหม่หมดเลยตั้งแต่ต้น
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือ pure เสร็จแล้วไปทำต่อที่ release สองตัวนี้ pure กับ release คือการทำ chelation คือการนำสารพิษหรือสารโลหะหนักออกจากร่างกาย ไม่ต่างกันเลยนะคะ เหมือนการทำ chelation นั่นเอง
อืม
คราวนี้ chelation ของตัวนี้มันยอดเยี่ยมตรงที่ว่าเราสามารถ chelation ตัวเองได้ทุกวัน
อืม
ไม่ต้องไปทำที่คลินิก
อืม
นะคะ
แล้ว balance คือ
balance ก็คือการทำให้ร่างกายสมดุล
อ่าโอเคแล้วอันนี้อะไรนะคะ
care อันนี้ being being ก็ทำให้เกิดสุขสภาวะทางอารมณ์
being
คนที่อารมณ์ไม่ค่อยดี
ทำให้อารมณ์ดี
อารมณ์เหวี่ยงอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้อารมณ์มันเสถียร
แล้ว care นี่เป็น
นะคะ care ก็จะเป็นการดูแลอวัยวะและเซลล์แบบเหมือนกับเหมือน care เหมือนสปาเหมือนอะไรเงี้ย มันจะทำให้
อืมแล้วก็ energy ก็คือ
energy ก็คือการให้สารอาหารกับเซลล์ ให้พลังงานกับเซลล์
อืม
คือคนที่มีอาการสโลสเลนึกออกไหม
อืม
ไม่มีแรงเลยวันนี้ฉันไม่ไหวแล้วฉัน
อืม
ตอนนี้แม่กำลังเป็นอยู่
สโลสเล ใช้ให้ energy เลยค่ะ
อืม
ให้เซลล์ให้ energy กับเซลล์เลย
อืม
มันจะเหมือนกับการเทียบเท่ากับการกินกาแฟ3แก้ว
อืม
โอ้โห
ให้พลังงานแบบนั้นค่ะ
โอเค
แล้วนอนหลับได้ไหมอะ
ก็พยายามไม่ให้ใช้หลังจากเที่ยงค่ะ เพราะว่าให้ใช้ช่วงเช้า แล้วมันก็จะ fresh ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามาให้ช่วง 4-5 โมง รับรองไม่หลับแน่นอน
อ๋อ
ตี 2ตี
อืม
3ยังตื่น alert มาก
โอเค
ค่ะ ก็อันนี้ก็เข้าใจแล้วนะคะ คราวนี้เราจะรู้ว่า เอ๊ะ เราจะใช้โปรแกรมอะไร
อืม
นะคะ ให้เราดูพื้นฐานจาก resonance resonance จะมีความสำคัญมากในการที่เราจะวิเคราะห์ตัวเอง ว่าเราจะจ่ายยาอะไรให้ตัวเอง นั่นหมายความว่าคนที่ไม่ใช้ resonance เนี่ย ก็คือการมโนไปเองว่า ฉันน่าจะเป็นอันนั้นนะฉันน่าจะเป็นอันนี้นะ
อืม
สุดท้ายคืออาการที่เป็นอยู่ก็ไม่รู้สึกดีขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุ แต่ตัว resonance เนี่ย มันจะไปดูในระดับเซลล์เลยว่า
อืม
ไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ย สาเหตุมาจากอะไร แล้วเราก็ไปให้ เขาก็จะมีโปรแกรม selection มาให้เราเรียบร้อยว่า
อืม
คุณเป็นอันนี้ คุณเสื่อมตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนี้ แล้วคุณต้องใช้โปรแกรมนี้ นี้ นี้ นี้
เขาจะบอกเรามาเลยหรือว่าเราต้องอ่านผลเราเอง
ใน resonance เขาจะบอกเรามาเลยค่ะ
อืม
คราวนี้เราก็มาดูว่า ถ้ามันมีอยู่ประมาณแต่ละตัวเนี่ยเขาจะให้มา 5 5 5 5 คือเขาจะ run top number ให้เรา มันจะไม่ได้ขึ้นทุกตัว
อืม
ตัวที่ไม่ได้ severe หรือไม่ได้แบบที่ concern นะเขาจะไม่ขึ้นให้ เขาจะขึ้นให้เฉพาะที่มันหนักๆ
แล้วเราก็เลือกว่าไหนเราดูว่าเราหนัก
คราวนี้เราก็มาดู เราก็มาเลือกอีกว่า the top 5 น่ะสูงสุดคือตัวไหน
อืม อืม
เราก็เลือกทีละอันทีละอันนี้ในบล็อกนี้สูงสุด ค่าสูงสุดคือตัวนี้ 1 อัน ค่าสูงสุดของบล็อกนี้คือตัวนี้ เสร็จแล้วเรามา summarize อีกทีนึงว่าในแต่ละบล็อกให้อันดับไหน